มา มา
ข้อไหนวะเอานี้แล้วกัน
ตอบ ตอบเลย
มึงคิดว่าข้อไหนมึงก็เอาไอ้เนี่ยมันมาไม่หัวไปแล้วตอบได้เฮ้ยอย่าลอกดิกูก็ไม่รู้เหมือนกันเนี่ย
ไปเลยไปเลยวันนี้ไปเลย กูไปยังวะ
Can if you answer complete, you will see your name in blue.
บักละพี
Okay, if it's complete, your name will be blue. Blue. Alright, done. ไม่ถ้ามันขึ้นสีฟ้าก็เอาลงครับไม่เมื่อยไง Next question. Word processor.
เอา
แก้ได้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  Word processor ที่อยู่ในบรรทัดที่ 13 ครับ มันเป็นอะไรครับ
มีคน
กูกำลังงงอยู่เลยกูถือค้างเลย
อยู่ๆก็ได้คำตอบมา
Word processor น่าจะเป็น verb เนาะหมดยังครับ Come on.
แก้แล้ว
แก้ก็ผิด โอเค next one. Download line 18. What do you think? 18, line 18. ไออะไรน่ะ Parents can download. ตอบผิดให้ไปลาออก
อ้าวลาออกครับผม
เอ้าดูผิดอ้าวชิบหายแล้วกูดูผิดดูเขียนผิด
ก็ลาออกเหี้ย
ตอบผิดให้ไปลาออก สุรพัฒน์ไปลาออก กมลลักษณ์ไปลาออก
คุณลืมหมดแล้วไอ้เหี้ย
มันบังนิ้วบังนิ้วบัง ธนบุญไปลาออกด้วย ดาวน์โหลดเป็นอะไรครับดาวน์โหลด
เป็นดาวน์โหลดครับ
ดาวน์โหลดต้องเป็นคำประเภทไหน นิ้ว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 
โอ้เป็นของเป็น
ชาสิชายไปลาออกด้วยนะครับปิยพงษ์ลาออกครับลาออกหมดเลยครับแถวหลังอะครับ โอ้ชนิดาภาเก่งมากครับ พิชชาพรฉลาดที่สุด ผ่านนะครับ built in built in อะไรบิ๊กบอลประท่านบ่เอาบอลใส่ละขอได้กะ
ดาวน์โหลดเลยแล้วครับ
เอาบิ๊กบอลมาบิ๊กบอลซื้ออย่างเพียงดาวใช่ไหมโอ้นพรัตน์ไม่น่าเชื่อ คนอย่างนพรัตน์ตอบถูกได้ไงวะ โอเค next one built in เอาผู้ใดขึ้นนลิน
มึงรีบตอบไปเรียน
เป็นไงแดง
Built-in ยากอยู่นะครับ built-in ยากอยู่ มัน built-in นะครับ มันเป็นอะไรที่ built-in นะครับ
เรียบร้อยแดงแล้ว
ใช่ครับมัน built-in
เหมือนโต๊ะเนี่ยครับ มันก็ built-in นะครับ
นั่นไงนั่นแหละครับ built-in คืออะไรวะ
built-in คืออะไรครับ
ก็รู้อยู่ว่า
ก็ต้องเข้าใจว่ามันคือ built-in เว้ยเหมือนซิปกับกระเป๋าเนี่ยคือซิปแม่ง built-in กับกระเป๋า
ใช่มันสร้างไว้ใส่
คนส่วนใหญ่ในห้องนี้เป็นสีแดงนะครับ
ว่า
ส่วนน้อยยังไม่มีเลยครับตอนนี้
ใช่
เราเลือกข้อไหนเนี่ยทำไมแดงหมดเลยอ่ะ
ก็ขอไข่ spin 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 ทุกคน spin